ก่อนค่ะพี่น้องค่ะเพราะวันนี้มวยเยอะนะคะมวยเยอะต้นกล้ามวยไทยแล้วก็คู่สำคัญสำคัญนี่โปรโมเตอร์แจ้งมาแล้วนะคะว่า 4 ทุ่มครึ่งนะคะ
เอา
4 ทุ่มครึ่งจะเป็น
โอ้
หมดคู่สำคัญไว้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 
ยรุยใหญ่เลยหมัดหมัด
ไว้ฟาวเลยตัวนี้
แม่ต่อย
มูถ่ายอยู่หลายมูถ่ายอยู่หลายมาสั่น
โอ้โหหมัด
ไม่ช้าก็ไม่ช้า
หมัดหมัดถูขี้ไข่หรือเปล่า
ด้านนอกนี่ต้องรีบเลยนะคะด้านนอกมาถึงแล้วต้องรีบเลยนะคะ
รัวใหญ่เลยเป็นหมัดที่ไม่มีน้ำหนักนะครับ หมัดจักรจี เอาอย่า
3 ยกเท่านั้น 1,000 ค่าน้ำมันรถ
เพื่อนล้มแล้วเราก็จะไปเติมนะครับ
มีน้ำใจนักกีฬาให้กันนะคะ
เอาละครับใหม่เจอใหม่ครับแกกล่องครับวันนี้
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
อำเภอเมืองกุดข้าวปุ้นนะครับ เจอกันวันนี้ เมืองกับกุดข้าวปุ้น
3 ยกนะคะส่วนคู่ต่อไปขึ้นไปนั่งรอเลยครับคู่ต่อไปรับนวมสวมใส่ขึ้นไปนั่งรอเลยครับคู่ต่อไป จะเป็นหน้าที่ของเพชรเนวินเมฆดำมวยไทยนะคะเจอกับสิงห์คอปเตอร์สอจิตประเสริฐลงตัวกันหรือยัง ตอนนี้สิงห์คอปเตอร์วางไว้ที่ 12,500 โอเค อ๋อได้กันแล้วเนาะได้กันแล้วค่ะบอกด้วย ข้างละ 13,500 13,500 โอ้ย 13,500 ก็เป็น 27,000 ที่สั่น โอ้ยพี่น้องรุ่นน้อยๆแต่ 27,000 นะคู่ต่อไปนี่ นักมวยก็ขึ้นมารอค่ะขึ้นมารอนะคะตอนรับด้วยค่ะแฟนมวยเซียนมวยวันนี้หนาตามากๆนะนี่ขนาดว่าหัวสิคู่แรกได้ในเบื้องละดีใจแทนโปรโมเตอร์เนี่ย
บักโจ้ผู้ประสานคู่มวยบักโจ้
วันนี้ทีมงานชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเสียกาดำสมใจจินภัทร มงคลซาวเสียต้อมปากน้ำบักโจ้มนของเรา มีเพื่อนพ้องน้องพี่เยอะนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ที่จะเชื่อว่า พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งบ้านขุนลาดใกล้เคียงนะคะรอยต่อนี่ไปมาหาง่ายสะดวกสบายเพราะติดถนนใหญ่ ครับ หากว่ามีการปรับเปลี่ยนก็มาบอกนะคะปรับเปลี่ยนชื่อ คู่ต่อไปขึ้นไปนั่งรอนะครับมารอแล้วตอนนี้คู่แรกคู่เปิดหัวค่ะแดงก็วันมงคลสิทธิ์ต้นสอนรามน้ำเงิน สิงห์ข้าวปุ้นวอวงศา 1,000 บาทกับ3ยกต้นกล้ามวยไทย
เอาละครับมาลุยกันต่อครับ
ว่ากันต่อเลยยก2ค่ะ และแฟนหมัดแฟนมวยท่านผู้เกียรติของเราด้วยนะคะเชิญชวนเชิญชวน
วัน มงคลอ้าวเข่าครับ เข่าครับแม่เข่าจากกุดเขาปุ้น สิงห์ข้าวปุ้นสิงห์ข้าวปุ้นหน่อยอย่าหันหลังอย่าหันหลัง แม่วันมงคล ตีเข่าขวาเข้าไปเท โอ้มวยใหม่ครับวันมงคล ใหม่ทั้งคู่นะอ้าวขยับต่อครับ ยกสองยกสองออกอาวุธครับ อ้าวเดินเข้าไปวันมงคลต่อยอ้าวดูโดนล็อก นี่เมืองข้าวปุ้นสิงห์ข้าวปุ้น สิงห์ข้าวปุ้นโอ้แกมีเข่า สิงห์ข้าวปุ้น อ้าวครับครับครับให้น้ำให้น้ำ
ผ่านไป2ยก เหลืออีก1ยก เฝ้าเขามาเด้อพี่น้องเด้อเดียซิเซียลูกหลานเฮาบ่ท่าน ส่วนคู่ต่อไปคู่2เพชรเนวิน สิงห์คอปเตอร์ ศรีสะเกษชนอุบลละ
มาต่อแล้วนะครับ
นี่ เจอกันลงตัวไปกับที่ 27,000 คู่3ก็เอกเขาปุ้นกับเงาเพชร ตอนนี้เราไล่เรียงไว้ที่8คู่นะคะคู่4รุ่งอุบลวันสงกรานต์คู่5เสือภูมิพิชิตชัยคู่6ซุปเปอร์มอสนินมงคล7ดำทมินเพชรข้าวปุ้น8มังกรฟ้าพีกศ ตามนี้ สำหรับคู่มวยต้นกล้ามวยไทยของเรา 4 ทุ่มครึ่งจะเป็นคู่สำคัญสำคัญนี่คือโปรโมเตอร์แจ้งมานะคะ ตอนนี้ต้นกล้ามวยไทยของเราก็ต้องรีบแล้วค่ะ มาดูมาชมอาจารย์ บนเวทีนะคะ หัวหน้าชุดนี่อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลวันนี้ชุดใหญ่ตุลาการของเรา แดงนี่นาควายอำเภอเมืองอุบลน้ำเงินผู้มาเยือนจากกุดเข้าปุ้นอุบลราชธานียกสุดท้ายจ้า วันมงคลแดงสิงห์เข้าปุ้น น้ำเงิน ยกสุดท้าย นี่คือรุ่นต้นกล้ามวยไทย เราอยากให้ลูกหลานเราได้ชกทุกคู่นะนี่เสริมสร้างประสบการณ์กระดูก ให้เข้มแข็งให้แกร่งกล้า ยอดมวยปี66เห็นบ่น่ะ อยู่ศรีสะเกษกันหมดเนาะทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะเพชรจักรจันทร์ช5พยัคฆ์ ดีใจด้วย
เอาละครับศอก เอานี่ โอ้โห
จบจ้า รอผลอย่างเป็นทางการนะครับ
ขอโทษกันขอโทษกัน นี่ครับมวยไทยครับเกมก็คือเกมครับ จบจากเกมเราคือเพื่อนครับ
ต้องม
สำราญี
น้ำใจนักกีฬาให้กันนะคะ
สิงห์ข้าวปุ้นววงศาครับ ดีใจด้วยนะครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ
มาดูครับคู่ที่